สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ อ่ะ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์ by ครูกุ้งนะคะ อ่ะ ครูกุ้งเห็น อ๋อ คุณครูญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เซนอะไรนะ ห้องเรียนออนไลน์ by เซนเซใช่ไหมลูก คุณครูกุ้งก็ต้องมีคำพูดว่าห้องเรียนออนไลน์ by ครูกุ้งเหมือนกันนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ อ่า เจอกับคุณครูนะคะ จากวันครั้งที่แล้ววันพุธนะคะ ที่คุณครูไม่ได้อัดคลิปเนาะ แต่คุณครูก็ได้สั่งงานนะคะ สระอะในเล่มแดงใช่ไหมคะ อ่า คุณครูให้ทำสีหน้าใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ยากนะลูกนะ ไม่ยากเลย ถ้าเด็กทำแป๊บเดียวก็เสร็จ ไม่ยากนะคะ งานวันพุธนะคะ เด็กๆทำส่งแล้วเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันพฤหัสนะคะ เราจะมาขึ้นสระอินะคะ อ่า สระอิ ครั้งที่แล้วเป็นสระอะไรนะลูก สระอะนะคะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น สระอิก็เสียงสั้นเช่นเดียวกันค่ะ อ่า นะคะ สังเกตง่ายๆคุณครูพูด อิ เป็นไงคะลูก สั้นไหมคะ สั้นนะ อะ อิ อึ อุ เห็นไหมคะ สั้นหมดเลยนะคะ ค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ เด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนสระอินะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคุณครูกุ้งมีฟา อ่า มีเพลง ไม่ใช่มีฟาง มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ เป็นเพลงสระอินะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ ดูสิสระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโพพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ
อ่าจบไปแล้วนะคะ อ่ะเพลงสระอินั่นเองเนาะ นะคะ อ่ะคราวนี้ลองมาดูนะคะเด็กๆเปิดเล่มแดงขึ้นมาเลยนะคะเมื่อกี้เพลงสระอิจบไปแล้วนะคะ อ่า นะคะอ่ะเด็กๆเปิดเล่มสีแดงนะคะเล่มนี้นะลูกนะเล่มแดงครูชอบพูดติดปากว่าเป็นเล่มแดงนะคะจะได้จำง่ายๆนะคะอ่ะเล่มแดงหน้าแปดสิบหกนะลูกนะ อ่าเด็กๆดูพร้อมกับคุณครูเลยนะคะคุณครูจะอ่านตามในหนังสือนะคะ สระอิเรียกว่าสระอินะคะสระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระอิจะเขียนไว้บน ด้านบนใช่ไหมคะด้านบนพยัญชนะใช่ไหมลูกนะคะด้านบนนะนะคะ สระอิ เมื่อมีตัวสะกด นะคะ สระอิเมื่อมีตัวสะกดมันจะเปลี่ยนรูปไหมคะ อ่าไม่เปลี่ยนรูปนะคะมันก็ยังคงรูปมันเหมือนเดิมนะคะไม่ได้แปลงร่างหรือเปลี่ยนรูปไปไหนนะคะ ถ้ามันมีตัวสะกดสระอิเมื่อมีตัวสะกด ก็ไม่เปลี่ยนรูปนะคะตัวสะกดก็อยู่ด้านหลังพยัญชนะนั่นแหละค่ะนะคะอ่ะคราวนี้คุณครูกุ้งจะพาเด็กๆอ่านนะเด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะนี่นะหน้าแปดสิบหกนะคะ อ่ะจออิจินะลูกนะรออิลินะคะคำว่าขิงนะลูกขออิงอขิงนะคะ ต่อไปหินลูกหออินอ หินนะคะต่อไปริม รออิมอริมนะลูกนะต่อไปนิ้วค่ะนิ้วนิ้วนะคะ อ่าเวลาหนูสะกดก็อ่านว่านออิวอนิวไม้โทนิ้วนะคะ ต่อไปยิ้มลูกยิ้มอ่ายิ้มนะคะคำนี้ ยออิมอยิ้มต้องเขียนคำว่ายิ้มก่อนนะแล้วค่อยเขียนคำว่าไม้โทยิ้มนะคะ ต่อไปคำว่ากิ่งลูกกออิงอกิ่งไม้เอกกิ่งนะคะ เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะทำไมครูย้ำตลอดเลยนะคะว่า ก่อนจะเขียนไม้โทไม้เอกเนี่ยเด็กๆต้องเขียน คำที่ เนี่ยลูกคำที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ก่อนที่จะเขียนคำว่าไม้โทเนี่ยเด็กๆจะชอบลืมเขียน เกือบทุกคนเลยนะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปไปดูสไลด์ถัดไปเลยนะคะจะมีรายละเอียดบอกนะคะ อ่ะคราวนี้ เด็กๆเรามาดูสระอิค่ะสระอิเวลาเราเขียนนะลูกเราจะลากตามรอยปากเลยนะคะก็คือลากจากขวามาซ้ายนะคะแล้วก็ขึ้นบนนะคะ เนี่ยตามลูกศรเลยนะคะ อ่าแล้วลูกนะสระอินะคะสระอิเป็นสระเสียงสั้น ต่อไป วางอยู่บนพยัญชนะนะคะสระอิเป็นสระเสียงสั้น วางอยู่บนพยัญชนะนะคะไม่มีอะไรยากเลยเด็กๆจำได้อยู่แล้ว ถัดไปเด็กๆเรามาดู คำศัพท์ คำศัพท์ที่มีสระอิเนาะอ่ะเด็กๆลองดูนะคะมะลิใช่ไหมลูก อ่ามะลิต่อไปคำว่าสออิงอสิงเห็นไหมคะคำว่าสิงมีงองูเป็นตัวสะกด เห็นไหมลูกแต่ว่าสระอิก็ เหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนรูปหรืออะไรนะคะแค่มีตัวสะกดเท่านั้นเอง นะคะสิงโตนะคะดออินอดิน สออิบอสิบนะคะอันนี้ ลออิงอลิงนะคะต่อไปพริกลูก อ่าเวลาหนูอ่านหนูอ่านยังไงคะ พอรออีกอพริกเห็นไหมคะสระอิจะอยู่พยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะถ้าเกิดคำคำนั้นมีพยัญชนะ ต้นสองตัวนะคะสระอิจะอยู่ตรง พยัญชนะตัวที่สองนะลูกนะ พริกต่อไปขออีงอขิงนะคะบออีงอดิน นะคะหออีนอหิน เด็กๆจะสังเกตคำว่าคำต่างๆเหล่านี้มันจะมีความหมายใช่ไหมลูกนะบางทีเราก็อาจจะอ่านเจอบ้างในนิทานบ้างบริเวณสิ่งแวดล้อมรอบข้างบ้างเวลาออกไปด้านนอกข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะคราวนี้เด็กๆลองไปดู ครูมี อ่านสะกดคำให้เด็กๆดูนะคะปออิ ปออิบอเขาพูดผิด ปออิ ปิ ออิ อิเห็นไหมคะขออิขิ ชออิชินะคะอันนี้คำสระอิที่ไม่มีตัวสะกดนะลูกนะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆเรามาดูคำศัพท์ อ่าเมื่อกี้ครูอ่านให้ฟังแล้วนะ มะลินะคะมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันอะไรคะ วันแม่นะคะมะลิเราจะใช้ลอลิงนะคะเราไม่ใช้รอเรือนะลูกนะมะริอ๋อคุณครูออกเสียงผิด มะลินะคะมะลิ นะคะออก คำนี้นะเด็กๆต่อไปคำที่มีสระอี คำว่าสิงโต นะคะสิงโต เห็นไหมคำว่าสิงมีตัวสะกดเนาะ เราอ่านว่าสิงโตนะคะ เดี๋ยวต้องลองฝึกสะกดคำนะคะลองฝึกสะกด นะคะ อืมต่อไปคำว่าอะไรดู ดินนะคะดออินอดิน ดินเด็กๆน่าจะรู้จักดินนะคะ ดินไว้สำหรับทำอะไรเอ่ยไว้สำหรับเพาะปลูกต้นไม้นั่นเองนะคะ ต่อไป คำนี้มาดูสิบสออีบอสิบเลขสิบลิงนะคะลิงเกาหัวอยู่เลยรออีงอลิง พริกเห็นไหมคะพอรออีกอพริกอ่า พริกมีรสเป็นไงคะ อ่ามันเผ็ดเนาะพริกนะคะมีใครกินเผ็ดได้ไหมคะเด็กๆอ่านะคะบางคนชอบกินเผ็ดกินส้มตำออกเผ็ดนิดนึงได้ใช่ไหมคะ อ่าคุณครูก็ไม่ชอบกินเผ็ดกินเผ็ดแล้ว รู้สึก ปวดท้อง <laughs> นะคะคุณครูกินไม่เผ็ด นะคะต่อไป ขิงค่ะเด็กๆรู้จักขิงไหมลูก ช่วงนี้กำลังนิยมเลยนะคะขิง อ่าป้องกันโควิดได้นะคะเห็นไหมคะ มันจะออกรสชาติออกเผ็ดๆนิดนึงน้ำขิงนะคะ อ่าขออีงอขิงนะคะ ต่อไป เรามาดูสไลด์ถัดไปอ่า คราวนี้ สระอีเมื่อมีตัวสะกดเห็นไหมคะ คุณครูยกตัวอย่างคำว่ากินมาให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆสังเกตว่า คุณครูเขียนมาให้สองแบบเลยนะคะ บรรทัดแรกเห็นไหมคะอ่านว่ากินอ่านว่าเห็นไหมคะ บรรทัดแรกตัวนี้มันจะเป็นการอ่านสะกดคำนะคะนะคะ ส่วนบรรทัดที่สองนี่ลูกกินแจกลูกคำแจกลูกคำ ก็คือการเขียน แยกพยัญชนะแยกสระแล้วก็แยกตัวสะกดแบบนี้นะคะ อ่าอันแรก อ่ะอันแรกนะคะเด็กๆเด็กๆดูนะลูกนะ อ่าเด็กๆดู ถ้าเกิดเขียนสะกดคำนะคะเราจะใช้เครื่องหมายอะไรคะนี่ใช้ในการเชื่อม เราจะใช้ขีดนะคะเด็กๆสังเกตดูนะ ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดแจกลูกคำเราใช้เครื่องหมายบวกในการเชื่อม ในการเชื่อม คำ ตัวอักษร พยัญชนะสระแต่ละอันเห็นไหมคะ เด็กลองฝึกสังเกตดูนะเวลาเขียนสะกดคำเราจะใช้ เราจะใช้เครื่องหมายเนี่ยขีดแบบนี้ค่ะเป็นตัวเชื่อมนะคะแล้วก็จะเขียนแบบเต็มๆเลย กออีนอกินเห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราแจกลูกคำแจกลูกคำจะง่ายนะคะก็คือ เขียนแค่กอไก่เห็นไหมลูกแล้วก็ใช้เครื่องหมายบวกนะ นะคะแล้วก็เขียนอีเห็นไหมคะไม่ต้องเขียนเต็มๆไม่ต้องเขียนออีอี นะลูกเนาะแล้วก็บวก ใช้เครื่องหมายบวกแล้วก็นอนหนูเลย นะคะ อ่าบางคนชอบ ชอบแจกลูกคำเพราะว่ามันเร็วดีนะ นะคะแต่ว่าเราต้องฝึกทั้งสองอย่างนะคะต้องเขียนแจกลูกคำให้เป็นแล้วก็เขียนสะกดคำให้เป็นด้วยนะคะ ต่อไป มาดูคำว่าบินอ่า บออินอบินนะคะบินนกบินนั่นเองนะคะ คราวนี้เด็กๆเรามาดูสิลูก บินเห็นไหมคะบรรทัดแรกคุณครูเขียนคำว่าอ่านว่าเป็นตัวหนังสือสีฟ้าเห็นไหมคะ เวลาเราเขียนสะกดคำเราจะเขียนเต็มๆเลยบอก็คือบอบออีอี บออีนอคุณครูเขียนตัวนี้ผิดนะคุณครูขอโทษด้วยตัวนี้เป็นนอหนูนะคะ บออีนอบินนะลูกนะเวลาแจกลูกคำเด็กๆต้องเขียนยังไงคะ แค่ตัวบอใบไม้แล้วก็สระอิแล้วก็นอหนูเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คุณครูต้องเขียนนอหนูนะคะเด็กๆตัวนี้นะตัวสะกดคุณครูเขียนผิดนะคะ ขออภัยด้วยบออีนอบินนะลูกนะ อ่าต่อไป เรามาดูคำว่าหินนะลูกนะ อ่ามีดินเมื่อกี้มีดินไปละคราวนี้มาดูหิน นะคะมาดูหินกันบ้าง นะคะเด็กๆรู้จักหินไหมคะหินมันจะเป็นก้อนแข็งๆเนาะนะคะอ่ะเวลาหินเวลาเราเขียนสะกดคำเราก็เขียนหออินอหิน เห็นไหมคะจะเขียนเต็มๆเลย แล้วก็ใช้ขีดในการเชื่อมคำในการเชื่อมแต่ละคำเนาะถูกแล้ว ต่อไปถ้าเกิดการการแจกลูกคำเราก็จะเขียนแต่ หอหีบ ง่ายไหมหอหีบสระอิแล้วก็นอหนูเลย เห็นไหมคะไม่ต้องเขียนแบบเต็ม นะคะถ้าเกิดแจกลูกคำแบบนี้นะคะเด็กๆต้องแยกให้ออกนะอันไหนสะกดคำอันไหนแจกลูกคำนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนถ้าเด็กๆเข้าใจ นะคะอ่ะ คราวนี้งานนะคะ งานจะมี ให้เขียนสระอิลงในสมุดนะคะคุณครูขอให้เด็กๆเขียนเป็นสองพยางค์นะคะเอาคำที่เป็นสองพยางค์นะลูกนะ ลองถามคุณแม่คุณพ่อคุณปู่คุณย่าหรือผู้ปกครองก็ได้นะคำที่มีสระอิ นะคะเด็กๆอาจจะ search ใน Google ก็ได้นะคะ เด็กๆทำเป็นไหมเอ่ย search search ในคอมเอ้ย search ในมือถือนะคะ หรืออาจจะเปิดในหนังสือก็ได้นะเปิดในหนังสือเรียนก็ได้นะคะ อันนี้ให้เด็กๆเขียนคำที่มีสองพยางค์เช่นกะปิ มะลิ อ่า หรือเอาคำในบทเรียนที่คุณครูสอนเมื่อกี้ก็ได้นะคะ อ่ามีทั้งหมดกี่คำ สามสี่สองสิบสองคำ นะคะ เขียนส่งคุณครูเนาะหน้านี้นะคะแล้ว คุณครูขออีกหน้าหนึ่งเห็นไหมคะแต่คุณครูลดให้เหลือแปดคำ อ่าคุณครูอยากให้เด็กๆลองฝึกเขียนนะคะฝึกเขียนเยอะๆหน่อยเวลาเขียนสะกดคำ เห็นไหมคะคำที่มีตัวหนังสือสีแดงหมายความว่ายังไงคะหมายความว่ามีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะมีตัวสะกดคุณครูแถมตัวสะกดตัวนี้ให้ด้วยปรอิมปริม นะลูกนะ ไม่ยากนะคะเด็กๆไม่ยากไม่ยากคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ คำนี้ก็จะอ่านว่าหอมอนี่ลูกข้อเจ็ด หอมออินอมินไม้เอก หมิ่น นะคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะไม่ยากนะ งานวันนี้ทำลงในสมุดสองข้อนะคะเอ้ยสองหน้านะลูกนะหน้านี้ กับหน้านี้ กับหน้านี้นะคะ ได้ไหมคะเด็กๆนะคะทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ งานในวันพฤหัสบดีนี้นะคะภาษาไทยก็มีเพียงเท่านี้แหละลูก คำที่มีสระอีนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันศุกร์เราก็จะทำเล่มแดงเห็นไหมคะคุณครูก็จะสลับให้อยู่ จะทำในเล่มแดงนะคะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆลองไปดูนะคะว่าวันพรุ่งนี้คุณครูกุ้งจะสั่งงานอะไรนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ครูกุ้งก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะเด็กๆให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ